บ่ฮู้แต่จังว่าถือใจ ส่วนกันไปแม่สู้สวัสดีค่ะ พบกับครูมิ้นอีกแล้วนะคะ วันนี้ขอนั่ง ชาดีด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 าดาดา ชาดีดาดีดาดาชาดีดาดีดาชาดีดาดีดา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  ได้ยินเสียงไหมคะภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ย
มีบุญมีงานที่น้องพากันแต่งอยู่ทวนทวนพากันไปตนไปฮอดไปว่าพากันมารุมตุ่มโฮ
วันนี้นะคะแคปชั่นเด็ดมาก
เคยเป็นหมู่คอยได้สักที
วิธีปฏิเสธการยืมเงินของคนนะคะ
แดดสิฮ้อนปานใดบ่มีผู้ใดสิแล่นเข้า
ใครเข้ามาทักทายกันได้ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ ครูมิ้นตั้งใจมาแบ่งปันให้กับทุกคนนะคะ วิธีปฏิเสธการที่คนมายืมเงินเรานะ
เป็นอยู่ไวไว
ใครไม่อยากรู้ไม่เป็นไร
ยังบอก
แต่จังว่าถูกใจส่วนกันไปไม่สู้ ที่ยืนอยู่เฮ็ดอีหยังเซ็กซี่ไหม
มันหาดาวบ่นอกโลโลกมีฮอดโอละนอกบ่เข้าใจว่าความหมาย
วันนี้เบาๆชิวๆอยู่ในห้องนะคะ ดูรู้สึกว่าเหมือนฝนจะตกค่ะ เดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวทะเลนะคะ โดดีดง โดดีดงโดดีโดดีโดดีโดโดดีโดดีโดดีโดโดดีโดดีโดดีดง โดดีดง โดดีดงโด โดดีดงโดดีโดดีโดดีโดโดดีโดดีโด โดดีโดดีโดดีดง โดดงโดดีโดดีโดดีดง จนว่าหลงสนฟอนใส่ลายพินโดดีดง ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้เบิกบานค่ะ มหาเศรษฐีทุกท่าน ชาดีดาดีดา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 
ยังมีบุญมีงานที่บ้านพากัน
เบิกบานค่ะ เบิกบานมีความสุขสนุกสนานนะคะ
เอาบุญ มีแต่ความหวังคือน้ำใจไทยบ้านเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันใจเรา
อากาศมันจะแบบว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนจะตกนะคะ ด้านนอกมันก็เลยอบอ้าวนิดนึง
เสียงของสาย
ลายมวนมวนมวน
ตัว
กันอยู่ไว้ไว้
แต่ที่ยัง
บ่ฮู้แต่จังว่าถือใจส่วนกันไปไม่สู้ ที่ยืนอยู่เฮ็ดอีหยัง จังว่ามันเฮา แบตก็จะหมดอย่าเพิ่งหมดนะจ๊ะแบตจ๋าเดี๋ยวขอแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆผู้คนมหาเศรษฐีทุกท่านก่อนนะคะใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะคะแชร์ออกไปได้นะคะถ้าคิดว่าไลฟ์นี้นะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะวิธีการปฏิเสธคนยืมเงินนะคะ โดดีโดดีโดดีดง โดดีดงโดดีโดดีโดดีดง จนว่าหลงสนฟอนใส่ไล่พินโดดีดง
จังหวะ มันหาวเจ้ามวนเอาโคโลมีฮอตโอละโนบ่เข้าใจฮอดความหมายแต่ใจตั้งแต่ต้องความลงเศร้าจนว่าเหลือแค่เครื่องสาย
ดีขึ้นเป็นจังหวะโดดีดงขออนุญาตเปิดพัดลมนิดหนึ่ง โดดีดงโดดีโดดีโดดีดง ขออนุญาตเปิดพัดลมสักครู่นะคะถ้าเอาไว้ใกล้ตรงไมค์เดี๋ยวมันก็จะเสียงมันฟู่ๆเนาะ อ้าว เพลงจบเราจะเริ่มนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะคะ เบิกบานค่ะ ใจไล่พินโดดดีดงทำอะไรก็ได้ที่ใจเราเป็นสุขเบิกบานสนุกสนานนะคะเราจะไม่เครียดถ้าเราไม่เครียดเรามีความสุขจะดึงดูดสิ่งดีๆจ้า ดีดาดาชาดีดาดีดามองไม่เห็นใครนะคะมองไม่เห็นคอมเมนต์ด้วย มันเป็นจังไดล่ะฮึ ถ้าอยู่ในห้องก็จะเปิดเพลงได้นะคะเฟี้ยวฟาวได้นิดนึงเนาะ เดี๋ยวจะเปิดเอ่อแคนนอนไปด้วยอือหือ วันนี้นะคะกับหัวข้อเออ เราจะปฏิเสธนะคะสวัสดีค่ะครู จำชื่อไม่ได้ <laughs> สวัสดีนะคะใครเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะภาพชัดเสียงชัดไหมคะวันนี้นะคะกับหัวข้อไลฟ์นะคะ ปฏิเสธคนยืมเงินยังไงนะคะเพื่อไม่ให้มันน่าเกลียดเพื่อแบบว่าเวลามีคนมายืมเงินเราเนาะ เรานะคะ เวลาเราขายของเราก็ บางทีเราก็จำเป็นต้องโพสต์เงินบางทีเราก็จำเป็นต้องโพสต์ขายดีใช่ไหมเพื่อให้คนเขาเอ่อ สวัสดีพี่รัฐค่ะสวัสดีมหาเศรษฐีจากกระบี่จ้า <laughs> ถ้าชัดเสียงชัดไหมคะ วันนี้นะคะจะมาแบ่งปันเคล็ดลับดีๆนะคะสำหรับใครที่โดนยืมเงินบ่อยๆจริงไหมเออเวลาเราขายของออนไลน์อ่ะบางทีเราก็ต้องมีโชว์เอ่อสลิปบ้างโชว์ขายดีบ้างไอ้โน่นนี่มั่งเชื่อไหมมันมีคนทักมายืมเงินเยอะมากเลยทุกคน วิธีที่ดีกว่าการบล็อกมันก็คือการที่เราสอนเขาด้วยค่ะออกมาสอนไลฟ์กลางสดไปเลยอย่างนี้แหละเนาะเออ นะคะทุกคนคนที่เขามายืมเงินหรือมาขอเงินเราส่วนมากไม่กดไลค์ไม่กดแชร์ไม่ได้กดคอมเมนต์เราเลย ตอนที่เราเริ่มต้นเขาก็ไม่ช่วยดันโพสต์เราเลยแต่พอเห็นเรามีเงินทำไมยืมเงินเราอะ ทำไมมาขอยืมเงินกูอย่างเงี้ยคือ เวลาเราเดือดร้อนมันไม่มีใครช่วยเราจริงไหม เราก็ต้องสอนเขาค่ะถ้าคุณอยากมีเงินอยากหาเงินได้คุณก็ต้องทำอะไรก็ได้ที่มันสร้างเงินให้คุณนะคะคุณเล่นออนไลน์กันทุกคนอ่ะทั่วทุกครัวเรือนนะคะมี อินเทอร์เน็ตหมดเลยมีโทรศัพท์กันหมดเลย อย่า เอฟ อย่างเดียวนะคะอย่าเป็นคนซื้ออย่างเดียวทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองมีรายได้นะจ๊ะอยู่บนโลกออนไลน์เราสามารถ สร้างเม็ดเงินได้มากมายอ่ะอยู่ที่คุณจะอนุญาตตัวเองหรือเปล่าเพราะฉะนั้นนะคะการปฏิเสธการยืมเงินที่ดีคุณจะต้องบอกว่า เฮ้ยตอนนี้เธอทำอะไรอยู่เธอได้เงินเดือนเท่าไหร่บางคนเป็นครูนะคะเพื่อนของเพื่อนก็เล่าให้ฟังนะบางคนเป็นครูเงินเดือนเยอะนะคะ สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น แต่มายืมคนที่ขายออนไลน์มายืมคนที่ขายออนไลน์อืม คุณมีเงินเดือนคุณมีตำแหน่งหน้าที่คุณเป็นคุณเป็นหมอเป็นครูเป็นพยาบาลเป็นตำรวจค่ะคุณเป็นตำรวจเป็นหมอเป็นพยาบาลเงินเดือนคุณเยอะมากเลยเงินเดือนคุณออกแบบเยอะแยะแล้วคุณพูดยังไงเขาพูดยังไงรู้ไหมคะว่าก็เธอไม่ได้ออกไปสังสรรค์ไม่ได้เจอคนมากหน้าหลายตาไม่ได้ออกสังคมดีๆฉันจำเป็นต้องใช้เงินเอ้าแล้วเงินที่คุณมีทำไมคุณไม่ใช้ให้มันพอล่ะคะในเมื่อเงินเดือนเท่านี้แต่คุณใช้เกินตัวคุณก็จะเป็นหนี้เพิ่มเพิ่มเพิ่มจริงไหมไอการที่เขาเป็นหนี้พอกพูนขึ้นอ่ะเพราะเขามีอีโก้สูงเขาสวมชฎาเขาไม่กล้าออกมาขายออนไลน์เขาบอกว่ามันจะเสื่อมเสียฉันหรือเปล่าคนจะไม่นับหน้าถือตาหรือเปล่าเป็นครูเป็นหมอเป็นตำรวจเป็นพยาบาลเป็นด็อกเตอร์อย่างเงี้ยจะมานั่งขายออนไลน์เดี๋ยวเขาจะหาว่าฉันไม่พอกินเอาก็มึงไม่พอกินจริงๆมึงมายืมกูอ่ะมายืมแม่ค้าออนไลน์อ่ะเออคุณดูถูกแม่ค้าออนไลน์แต่ทำไมคุณน่ะมายืมเงินแม่ค้าออนไลน์ล่ะคะเออเนาะ แบบนี้มันมันใช่เหรออะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าเขาไม่คิดที่จะหาทางไหลของเงินเพิ่มเขาก็ไม่มีทางที่จะหาเงินพอหรือมากหรือมีเงินเก็บหรือมีเงินเหลือเฟือเพราะฉะนั้นนะคะเราก็แนะนำเขาไปว่าเออคุณก็ลองเปิดช่องทางการไหลของเงินสิสอนออนไลน์เพิ่มก็ได้ทำอะไรก็ได้ทำคอร์สอะไรก็ได้นะคะช่วยช่วยให้ตัวเองอ่ะมีเงินไหลไหลเข้าหลายทางจริงไหมและอีกอย่างเพื่อไม่ให้เป็นการน่าเกลียดนะคะ ตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันอยู่อย่าเปลี่ยนสถานะเลยนะตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันน่ะดีแล้วคบกันน่ะดีแล้วคบกันให้ยืดยาวอย่าเปลี่ยนสถานะด้วยการ จากเพื่อนมาเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ เปลี่ยนสถานะทันทีนะคะถ้าคุณให้ใครยืมตังค์หรือใครที่ให้คุณแบบไปกู้เงินไปค้ำประกันหรืออะไรให้ใครอ่ะคิดให้ดีนะคะ อย่าไป ด่วนตัดสินใจแบบไปค้ำประกันให้ใครต่อให้เราสนิทกันรู้จักกันแค่ไหนเรื่องเงินทองมันไม่เข้าใครออกใครถ้าเราไม่ ไม่ไว้ใจหรือแบบว่ามันเชื่อถือไม่ได้คุณก็ไม่ต้องไปค้ำให้ใครมันจะเดือดร้อนคุณคนที่เครียดเป็นใครถ้าเขาหนีหนี้คือคุณนะคะที่ต้องรับผิดชอบหนี้ตรงนั้นจริงไหมเพราะฉะนั้นคิดให้ดีค่ะจงใช้สตินะคะในการแก้ไขปัญหาทุกอย่างเงินทองมันไม่เข้าใครออกใครอย่าให้ใครยืมเพื่อนกันเพื่อนจริงๆเพื่อนรักกันนะคะญาติพี่น้องหรือใครก็แล้วแต่เขาจะไม่มายุ่งวุ่นวายกับเงินเรานะคะ ไม่เห็นเม้นอะไรเลยค่ะ <laughs> ไม่เห็นเม้นเลยนะคะทุกคนต้องขออภัยถ้าอ่านเม้นไม่ได้อาจจะเป็นแบบว่าช่วงมันฝนจะตกหรือเปล่าแล้วแล้วมันเน็ตไม่ค่อยจะดีเนาะเดี๋ยวลองลองลองปิดเอ่อ ลองปิดสัญญาณเน็ตของเครื่องนี้ไปนะมันจะได้แบบเออ ไม่มันจะได้ไม่แย่งมันจะได้ไม่แย่งกัน <laughs> เนาะเราต้องบอกเขาว่าเราไม่อยากเปลี่ยนสถานะจากเพื่อนมาเป็นเจ้าหนี้กับลูกหนี้นะคะเพราะว่าการที่เปลี่ยนสถานะปุ๊บนะมันจะ หมางเมินเลยเพื่อนสนิทก็จะกลายเป็นศัตรูทันทีค่ะจำไว้เลยนะคะการที่เป็นเพื่อนสนิทกันแล้วให้ยืมเงินมันจะกลายเป็นศัตรูในที่สุดจริงๆเวลาเขามายืมเราเขากราบกรานอ้อนวอนพูดจาดีพูดเพราะชักแม่น้ำทั้งห้ามาเลยนะเวลาเขาจะยืมเงินเราอะแต่เวลาเราทวงเงินรู้ไหมคะ เกิดอะไรขึ้น เขาด่าเราค่ะเขาจะบอกว่า เฮ้ยมึงจะรีบไปไหนเนี่ยมึงก็รวยอยู่แล้วมึงจะใช้เงินนักหนาอะไรเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยเออก็ให้เวลากูหน่อยสิโน่นนี่นั่นเหมือนเราอะเป็นลูกหนี้เขาเลย นะคะถ้าไม่อยากเป็นแบบนั้นก็อย่าให้ใครยืมเงินนะคะถ้าอยากจะช่วยเหลือให้ทำบุญทำทานก็ให้ไปเลยให้ในส่วนที่เราสามารถให้ได้ไม่ต้องยืมหรอกค่ะเพื่อนกันสนิทกันคนรู้จักกันญาติพี่น้องกันบอกเออฉันช่วยเธอได้เท่านี้นะอย่ายืมเลยเพราะการยืมปุ๊บเปลี่ยนสถานะเป็นเจ้าหนี้กับลูกหนี้แล้วเราจะกลายเป็นศัตรูกันในที่สุดนะคะไม่มีใครเราแต่เราก็ต้องใช้วิจารณญาณนะคะบางคนเขาเดือดร้อนหรือทุกข์จริงๆบางคนเขามีสัจจะนะคะถ้ายืมคนอื่นแล้วคุณต้องมีสัจจะว่าคุณจะใช้วันนี้ต้องวันนี้เท่านั้นถ้าเลื่อนปุ๊บหรืออะไรเงี้ยก็เลิกค่ะครั้งเดียวเพื่อนของครูมิ้นนะคะมาเล่าให้ฟังคือ ครั้งแรกก็ยังไม่ใช้ครั้งที่สองก็ยังไม่คืนครั้งที่สามก็ยังไม่คืนยืมเป็นดินพอกหางหมูแบบเนี้ย เพราะความสงสาร เราต้องมีสติด้วยนะคะเราต้องพิจารณาด้วยนะอย่าไปให้เขาแบบว่าจนเกินตัวแล้วคนที่ทุกข์ใจคือเราเวลาที่เราเดือดร้อนเราต้องการจะต้องใช้เงินก้อนนั้นน่ะคือมันเยอะแล้วอ่ะเราก็อยากใช้พอเราทวงปุ๊บเขาด่าเราเขาตวาดเราเหมือนเราเป็นลูกหนี้เขาเลยนะเออเพราะฉะนั้นนะคะอย่าให้ใครยืมเงิน ยืมเงินมันไม่ดีนะคะบอกเขาเลยว่าถ้าเธออยากมีรายได้เพิ่มอยากอยากมีเงินที่มันเพียงพอกับค่าใช้จ่ายของเธอเธอจะต้องรู้จักเก็บนะเออสอนมันไปเลยมันจะด่าก็ช่างนะคะตอนเราเป็นเพื่อนกันเราสามารถเตือนกันได้แต่เมื่อไหร่ที่เรายืมเงินกันเป็นหนี้กันขึ้นมาเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ขึ้นมาแล้วมันจะด่ากันนะคะมันไว้หน้ากันไม่ติดนะคะเพราะฉะนั้นบอกเลยอย่าให้เราเปลี่ยนสถานะเลยนะเพื่อนเราเป็นเพื่อนกันแบบนี้ดีอยู่แล้วนะอย่าเพิ่งเปลี่ยนสถานะเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้เลยเออนะคะแล้วก็บอกเขาแนะนำเขาว่าทำอะไรบ้างที่สามารถหาเงินให้คุณได้ส่วนมากนะคะคนที่ขายออนไลน์จะรวยง่ายรวยไวและมีเงินเข้าทุกทางเพราะว่าเขา ไม่ปิดช่องทางการไหลของเงินนะคะ ออกมาไลฟ์สดออกมาแบ่งปันออกไปทำคลิปวิดีโอออกไปโพสต์ออกไปทำทุกอย่างในทุกสื่อทุกโซเชียล แต่คนที่สวมหัวโขนสวมชฎาบางทีเงินไม่มีแต่ต้องแบบว่า ชอบเปย์อ่ะชอบแบบว่าเออต้องแบบว่ากูต้องดูดีต้องหน้าใหญ่ไว้ก่อนอ่ะเออไปไปที่ไหนก็คือกูต้องเลี้ยงอะไรเงี้ยกูต้องจ่ายกูต้องอะไรเงี้ยคือทำหน้าใหญ่อ่ะแต่เงินตัวเองไม่มีแต่ยืมคนอื่นมาเพื่อเปย์อีกคนอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้ไม่ได้นะคะคุณก็บอกเขาไปเลยปฏิเสธเขาไปเลยนะคะน่ารักน่ารักนะคะไม่ต้องกลัวว่าเขาจะโกรธถ้าเขาจะโกรธเพราะการที่คุณไม่ให้ยืมเงินเขาจะเลิกคบคุณก็ให้เขาเลิกไปเลยค่ะเพราะว่าคนแบบนี้นะคะมันไม่จริงใจกับเราเขาหวังผล เนาะแต่ถ้าคนที่เคยช่วยเหลือกันมาคนที่เป็นเพื่อนสนิทจริงๆคนที่เขามีสัจจะนะคะสังเกตด้วยว่าคนไหนเป็นคนมีสัจจะและไม่มีสัจจะถ้าคนที่มันแบบว่า พูดจาหลอกแหลกปิ้นป้อนก็ล่อนตอแหลนัดแล้วไม่เป็นนัดอะไรอย่างเงี้ยเลื่อนเลื่อนเลื่อนอะไรอย่างเงี้ยคืออย่าเอาค่ะสังเกตจากการที่เขาเป็นคนตรงต่อเวลาไหมเขาเป็นคนพูดจาแบบว่าพูดโป้ปดบทเท็จไหมถ้าเขาเป็นคนที่ดีมีศีลธรรมนะคะเราอยากช่วยเราอยากให้เขายืมเราก็ให้เขายืมได้เราต้องสังเกตให้ดีมันจะได้ไม่ทุกข์ที่เราเพราะว่าการที่เราช่วยเขาคนที่ทุกข์คือเราค่ะ เออ เออนะเพราะว่าการที่เราไปให้เขายืมแล้วคนที่กลายจะเป็นกลายเป็นคนทุกข์แล้วคนที่โดนด่าเวลาเราทวงเงินคือตัวเรานะคะเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้มันเปลี่ยนสถานะก็อย่าให้ใครยืมเงินก็แค่บอกเขาว่าคุณก็ควรหาทางไหลของเงินเปิดช่องทางการไหลของเงินให้มันเพิ่มขึ้นนะอย่าจ่ายเงินเกินตัวอย่าใช้เงินเกินตัวนะทางไหลของเงินมันมีเยอะแยะเข้ามาทำออนไลน์สิคุณเป็นครูคุณก็เปิดคอร์สสอนสิคุณอาจจะทำคลิปวิดีโอสั้นๆสร้างเพจยิง ad เข้าไปแล้วเพื่อนคือใครนักเรียนหรือคนอื่นที่เขาอยากจะเรียนในวิชาที่คุณเรียนถ้าเขาถูกจริตเขาก็จะเรียนกับคุณค่ะอย่าพูดอย่าอ้างว่าครูมีเยอะ ครูมีเยอะแต่ก็ไม่เยอะเท่านักเรียนเท่าคนที่อยากจะเรียนรู้ค่ะเพราะว่าคนเราทุกคนรู้ไม่เหมือนกันนะคะต่างคนต่างรู้คนละเรื่องแล้วก็สามารถที่จะฝึกฝนเขาก็อยากจะเรียนรู้ได้ตลอดเวลาการเรียนรู้ไม่มีคำว่าสายหรือแก่เกินไปไม่เกี่ยวกับอายุเพราะฉะนั้นเอาที่เราถนัดชอบแบบไหนออกมาทำค่ะ ถ้าไม่เริ่มทำตอนนี้นะออนไลน์อยู่กับเราแค่อีกไม่เกินร้อยปีแล้วถ้าเกิดอนาคตข้างหน้ามันเป็นยังไงเราก็ไม่รู้จริงไหมเพราะฉะนั้นรีบทำตอนนี้เลยค่ะไม่เป็นก็เริ่มเลยค่ะไม่เป็นก็ไปเรียนนะคะอยากทำคลิป จะเรียนแบบฟรีหรือจะเรียนแบบเข้าแบบคอร์สตาม YouTube ก็ได้ YouTube มีสอนทุกอย่างอยู่ที่เราอ่ะจะเรียนไหมบางทีมันไม่ได้ยากเลยนะบางครูมิ้นไม่ได้เป็นเลยนะก็ไม่ได้เป็นอะไรสักอย่างนะตอนแรกอ่ะแต่ก็ไปดูใน YouTube ไปดูคนอื่นเขาเขาทำแบบไหนอ๋อทำคลิปแบบนี้เหรอขนาด TikTok เราไม่เคยทำเมื่อก่อนทำไม่เป็นก็เข้าไปสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่แอนกับน้องแมวค่ะ สวัสดีมหาเศรษฐีทุกคนนะคะเออวันนี้ก็แบบว่าเออวิธีปฏิเสธกัน ให้คนยืมเงินนะคะ เรารักใครเราอยากให้ใครยืมค่ะถ้ารักเขาอยากช่วยก็คือช่วยไปเลยเป็นตัวเงินไปเลยสมมติวันนี้เฮ้ยเธอฉันยืมเงินเธอแสนหนึ่งแสนหนึ่งแล้วเธอถามแล้วถามเขานะว่าเขาเงินเดือนเท่าไหร่คนที่มายืมเงินเงินคุณหนึ่งแสนเขาทำงานเงินเดือนเก้าพันและคิดดูว่าเขาจะใช้หนี้ของคุณได้เมื่อไหร่เขาตายกี่ชาติเขาถึงจะได้ใช้หนี้คุณจริงไหมเพราะฉะนั้นนะคะคิดให้ดีใช้สติในการแก้ไขปัญหาทุกอย่าง อย่าเปลี่ยนสถานะจากคนรู้จากคนสนิทกลายมาเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้กันเลยไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือใครก็แล้วแต่ถ้าเรามีอ่ะฉันมีช่วยเธอได้เท่านี้ยื่นเงินให้เขาเลยไม่ต้องคืนฉันเออเธอมีเธอก็ไปทำบุญเลยอะไรแบบเนี้ยมันจะสบายใจทั้งสองฝ่ายนะคะให้เขาไปหากู้ที่อื่นดีกว่าให้เขาไปหากู้ที่ว่าที่อื่นเขาจะได้เกรงใจเขาจะได้ใช้หนี้ของเขาถ้าเขามาเอากับเรายืมกับเราเขาไม่เกรงใจเขาเอาไปแล้วเขาไม่คืนและบางคนส่วนมากจะติดนิสัยยืมยืมยืมคำว่ายืมยืมแต่ไม่เคยคืนแบบเนี้ยมันน่าให้ไหมครั้งแรกก็พอแล้วนะครั้งที่สองอย่าให้มีสองสามสี่นะคะทุกคนมันจะทำให้ตัวเราเครียดกุ้มนะคะอืม เพราะฉะนั้นก็ตัดปัญหาตัดปัญหาเรื่องนี้เรื่องนี้ไปเลยอย่าเปลี่ยนสถานะการสนิทกันกลายเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้เลยนะคะเราก็แค่บอกเขาง่ายๆค่ะอืมคือ ไม่ไม่สนับสนุนให้คนที่รักกันนะคะมายืมเงินกันยืมแล้วมันจะทำให้เราเปลี่ยนสถานะทันทีเราไม่อยากจากมิตรเป็นศัตรูนะเธออะไรเงี้ยก็พูดไปเลยนะคะ พูดไปเลยไม่น่าเกลียดแต่ถ้าเขาเลิกคบเราไปทั้งตอนนั้นก็แล้วแต่ปล่อยเขาไปค่ะนะคะ เราก็รู้เลยว่าเออคนคนนี้มันไม่ไม่ได้หวังดีกับเราอะไรอย่างนี้เนาะเขาหวังจะมาหลอกมาเอามาหวังเอาอย่างเดียวมันไม่ใช่คนเราคบกันมันต้องคบด้วยใจบริสุทธิ์จริงไหมเออถึงแม้ว่า ครูมิ้นนะเวลานั้น เดือดร้อนมากๆแล้วมีเพื่อนสนิทนะสนิทมากเลย คือมีอะไรคุยกันได้ทุกเรื่องไม่เคยนินทากันลับหลัง ทำงานด้วยกันนะคะเวลาอยู่ในไลน์หรืออยู่ทำงานแล้วแบบเขาจะเป็นคนไม่พูดครูมิ้นจะเป็นคนปกป้องครูมิ้นจะด่าเลยใครใครทำอะไรเขาคือเราปกป้องให้กันคือถ้าใครนินทาอะไรเงี้ยเขาก็จะจัดการเลยคือแบบเออเธออย่าว่าเขาอะไรเงี้ยคือแบบ แต่ว่าเวลาเดือดร้อนเรื่องเงินจะไม่ยืมเงินเพื่อนเพราะว่าเราเป็น เป็นคนที่แบบว่ารักเพื่อนอะถ้าเรารักใครเราจะไม่กล้ายืมหรือเราจะไม่กล้าเอ่ยปากและครูมิ้นเป็นคนที่ไม่เคยขอเงินใครและไม่เอ่ยไม่ชอบเอ่ยอะถึงเวลานั้นเขาอยากช่วยเขาช่วยเองเขาให้เองเขาจะรู้เองว่าเราเดือดร้อนหรืออะไรยังไงแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าคุณแบบว่ามีเงินเยอะมากเพื่อนมายืมอยากให้ยืมจังเลยแต่เพื่อนคนนี้เป็นคนตอแหลมากๆอ่ะยืมใครแล้วไม่เคยคืนชอบชอบเอ่อไม่มีสัจจะอะไรแบบเนี้ยคุณกล้าให้เขายืมไหมถ้าคุณคิดว่ามันไม่ดีเขาต้องไม่คืนคุณแน่เลยคุณรู้เลยว่าเขาจะไม่คืนคุณหรือไม่ถ้าวันไหนคุณไปทวงเขาจะด่าคุณด้วยซ้ำก็เปลี่ยนเป็นแบบว่าอ่ะฉันช่วยเธอได้เท่านี้นะยื่นเงินให้เลยไม่ต้องคืนฉันฉันให้ฉันช่วยในฐานะที่เราเป็นเพื่อนกันอย่าเปลี่ยนสถานะจากเพื่อนเป็นศัตรูนะจ๊ะเธออะไรเงี้ยเออพูดไปเลยถ้าเขารักเราจริงถ้าเขาเป็นคนสนิทเราถ้าเขาเป็นญาติหรือเขาที่รักเราจริงอ่ะเขาจะไม่เขาจะเข้าใจเราในทันทีค่ะเขาจะเข้าใจเลยว่าเอองั้นไม่เป็นไรขอบคุณนะอะไรเงี้ยเขาก็จะขอบคุณเราเนาะเราก็แนะนำว่าเฮ้ยการหาหาเงินน่ะมันมีเยอะแยะตอนนี้มันทำออนไลน์มันง่ายที่สุดนะคะคุณจะไปหยิบจับอะไรมาขายก็ได้เพราะว่าไม่จำเป็นต้องลงทุน ลงแรงค่ะลงแรงด้วยใจของคุณแหละแค่กล้าโพสต์กล้าพูดกล้ามาแนะนำไหมทำอะไรบ้างเนาะเหมือนตอนนี้ครูมิ้นก็โพสต์ไปหมดทุกอย่างกูจะขายกูอยากขายอะไรก็ขายได้สากกะเบือยันเรือรบเป็นคนแบบนี้ตั้งนานแล้วต่อให้ไม่มีอะไรขายหน้าหน้าเฟซแต่มีคนทักเข้ามาถามอยากได้ไอเนี่ยคนโน้นโพสไอโน้นคนโน้นโพสไอนี่ครูมิ้นมีไหมทั้งทั้งที่ไม่ได้มีไม่ได้ขายเป็นแบบนี้มานานแล้วค่ะเป็นตั้งแต่สมัยงานโรงงานคือไม่ได้โพสขายแต่เห็นเราใช้สินค้าเราก็เลยอ้าอ้าเดี๋ยวไปเอากับเพื่อนมาขายให้เพื่อนมันก็ให้กำไรเรามาเองคือแบบอ๋อมันก็ได้ของเราเองอ่ะคือแบบ จากการที่เราเป็นคนที่มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีนะคะเป็นเป็นกัลยาณมิตรที่ดีบางคนเขาอยากซื้อกับเราอ่ะครูมิ้นหาให้หน่อยหาให้หน่อยแบบนี้อยากได้แบบนี้ว่า เออเมื่อก่อนก็จะขายเสื้อผ้านะคะขายในมันก็มีเพจขายเสื้อผ้านะชุดไทยอะไรเงี้ย ทุกอย่างที่ลูกค้าถามมาแม่งหมดทุกอันเลยมันหมดมันไม่มี <laughs> พอมันไม่มีที่ร้านมันไม่เคยจะมีเลยนะเวลาครูมิ้นขายอะไรของมันหมดครูมิ้นก็จะแนะนำร้านที่มันใกล้เคียงให้เขาเขาก็ขอบคุณเรานะ ตรงโน้นตรงนี้มีนะทั้งๆที่เราไม่ได้เงินเลยนะจากการที่เราแนะนำบอกเขาแต่เขาก็ขอบคุณเราในฐานะที่แบบว่าเราอุตส่าห์แนะนำว่าร้านตรงนั้นตรงนี้คุณอยู่ตรงไหนคะร้านอะไรคือเราก็แค่ช่วยเขาใช่ไหม เขาเดือดร้อนมาเขาอยากได้ชุดเขาจำเป็นต้องใช้เขารีบอ่ะแล้วเราไม่มีเราก็แนะนำให้เขาไปโดยที่เราไม่ได้อะไรก็ไม่เป็นไรแต่ถือว่าเราสร้างมิตรภาพที่ดีนั่นแหละค่ะมันคือเป็นการดึงดูดคนที่ดีเข้ามาหาเราดึงดูดคนที่ใช่นะคะเขาจะเข้ามาอุดหนุนเราทุกที่ทุกทางเลยไม่ต้องคิดว่า คนขายเยอะยังไงคนซื้อก็เยอะกว่าคนขายค่ะอย่างน้อยๆนะคะ ถ้าเราไม่ขายเราก็จะกลายเป็นแต่ผู้อุดหนุนอย่างเดียวจะเป็นคนซื้ออย่างเดียวหรือจะเปลี่ยนมาเป็นคนขายคะอยากได้เงินอยากมีเงินนะคะพยายามนะคะเก็บเงินให้เป็นนะคะรู้จักแบ่งเงินให้เป็นและก็ใช้เงินให้มัน พอดีอย่าให้มันเกินเงินที่เรามีเราจะได้รวยนะคะฝึกนิสัยเศรษฐีได้ง่ายๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากเคล็ดลับนิดๆหน่อยๆเนาะก็คืออย่าให้ใครยืมเงินนะคะถ้าไม่อยากเปลี่ยนสถานะจากเพื่อนเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้หรือจาก มิตรภาพที่ดีกลายเป็นศัตรูนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายรักๆทุกคนค่ะอ่านคอมเมนต์ไม่เจอไม่เห็นคอมเมนต์ไม่ขึ้นนะคะต้องขออภัยรักๆนะคะไว้เจอกันใหม่นะคะ รวยๆรวย